วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ผ่านจังหวัดหนึ่ง ที่ผมมักจะผ่านอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีที่พักท่ามกลางธรรมชาติและเงียบสงบ อากาศดีขนาดนี้ ใครจะเชื่อว่าที่จังหวัดสระบุรีจะมีบ้านไม้สไตล์ยุโรปซ่อนอยู่ ที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้จัก บรรยากาศร่มรื่น ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และลำธารเล็กๆ ที่นี่คือบ้านไม้สไตล์เคบิน ที่เจ้าของได้แรงบันดาลใจมาจากยุโรป และจุดเริ่มต้นของการทำที่พัก ก็มาจากการกลับมาดูแลตาและยาย ซึ่งเดิมทีที่ตรงนี้เคยเป็นนามาก่อน จึงได้เกิดเป็นที่พักที่มีชื่อว่า นาตาวิว อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี
วันนี้เรามาพักกันที่สระบุรีต่อนะครับ คืนที่2นาตานะครับ ที่พักชื่อนาตานะครับ ที่นี่ราคาเริ่มต้น 800 บาทในวันธรรมดานะครับ แต่ผมพักห้อง 1,200 บาทนะครับ มีคาเฟ่อาหารแล้วก็ที่พักนะครับ ครบจบในที่เดียว เดี๋ยวไปดูห้องพักกันดีกว่า เพิ่งเช็คอินไปนะครับ ห้องพักของเราจะหมายเลข2นะครับ อยู่ด้านหน้านี่เลยฝั่งซ้าย โอ้ย หนักว่ะ หนัก ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องพักพร้อมกัน เนี่ยดูเป็ดก่อน ก่อนที่จะเข้ามามีพนักงานโทรหานะครับ ว่าเราจะเข้ามากี่โมง พอเข้ามาห้องพักก็พนักงานเปิดแอร์ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ นี่ห้องนี้ 1,200 บาทนะครับ มีทีวีมีที่นอน ห้องกว้างครับ มีโต๊ะนั่งเล่นนะครับ ไปดูห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำโอเคครับ เดี๋ยวไปขนของกันต่อ ยังเหนื่อย
ไปกันเลย
อ๋อนี่ห้องเปิดประตูชมวิว นี่คือวิวนอกที่พักนะครับ เขาเรียกว่าบ้านอะไร น่าจะเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านอะไร บ้านไม้สัก บ้านไม้โอ๊ก ท
ไหนอะ
รงบ้าน
อืมเหมือนบ้านแบบที่เขาสร้างในฤดูหนาวอะ
หลังคาก็สวยเหมือนที่ว่าอยู่ต่างประเทศอะหลังคา ก็ถือว่าโอเคนะครับที่พัก ข้างหน้าก็จะเป็นธรรมชาติเลย มีสระน้ำล้อมรอบ มีสะพานด้วย นี่เป็นไง ไปเก็บของต่อ โอเคครับ เดี๋ยวออกไปทานอาหารเย็นกันนะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะสั่งเป็นหมูกระทะ ตอนนี้อากาศประมาณช่วง5 โมงนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
ไปกินข้าวกัน
ชาบู
นี้ผมจะพาไปชมเป็ดนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของที่พักนะครับ โซนนู้นถ้าวันเสาร์จะมีดนตรีสดนะครับ เดี๋ยวไปดูเป็ดกันดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่าเป็ดอะไรครับ
ถ้าเป็นแก๊งนี้จะเป็นเป็ดเทศค่ะพอดีเพื่อนคุณแม่ให้มา
อืม เอามี
ตอนแรกให้มา
คนละแก๊งเลย
5 ตัว แต่แก๊งเขาย้ายบ้านแล้วไม่ได้ แล้วก็ถ้าเห็นตัวหัวเขียวๆเท้าขาเหลืองๆนะคะ
ครับ
อันนั้นจะเป็นเป็ดมะลาด
อืม
เป็นเป็ด แล้วก็มันจะมีแก๊งลูกผสมด้วย เป็นมะลาดผสมกับเป็ดไล่ทุ่งสตรอเบอรี่ไล่ทุ่งพอดีเขาเอามาปล่อยเลี้ยงแถวนี้แล้วมีตัวเมียมันบินเข้ามา
อืม
สองตัว กลายเป็นแม่ค่ะแล้วก็กลายเป็น ผสมกับมะลาด
ที่พักนี่มีมากี่ปีแล้วครับ
อ่ากำลังจะครบ3 ปี
อืม3 ปี ผมก็มาจากใน TikTok
โอ้
ใช่
คืออันเนี้ยต้องแบบว่าขอบคุณลูกค้ามากเลยที่เขาคือเราไม่ได้ตั้งแต่เปิดมาเราไม่ได้เคยจ้างใครทำรีวิวหรือคอนเทนต์อะไรเลยเพราะว่าอยากให้มันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ได้คลิปนั้นดังเลย
ไอ้คราวนี้ก็เลยแบบว่าแบบดังแบบงงๆเหมือนกันยังแบบแชทไปขอบคุณลูกค้าอยู่เลยว่าคนตามมาจากโพสต์ลูกค้าเยอะมาก
ใช่ คือ TikTok มันก็เป็นช่องทางอีกหนึ่งช่องทางที่สำคัญอยู่ครับ
อืม ค่ะ
ใช่ช่วงนี้ เห็นสวยแต่สวยอยู่ครับที่พัก
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีสไตล์
อันนี้โอกาสทำให้แบบลูกค้าได้มาพักผ่อนก็ทำเล็กๆน้อยๆตอนแรกทำสี่หลังก็เพิ่มมาเป็น7แล้วก็เพิ่มเป็น10ไปแล้ว
อืม
<laughs> เพราะว่า
ผ่านมาบ่อยอยู่แต่ว่าก็ไม่เห็นที่พักสไตล์ก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละ
เออ
คลิปไอ้ที่
อ๋อ
800ได้ทั้งหลังอ่ะใช่
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะอันนี้ลูกค้าพักหลังไหนคะ
หลัง หลังที่สองหลังที่สามที่ราคา1,200ครับ
อ๋อจะเป็นหลังสองใช่หลังสอง
ที่อยู่ฝั่งซ้ายหลังแรกอ่า
ที่ลูกค้าเขารีวิวไว้จะเป็นหลังสามมันเป็นหลังเล็กข้างใน
อ่าเห็นแล้วครับ หลังสามกับหลังสี่ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ทำไว้แค่สองหลังจริงๆอ่ะสองหลังก็ไม่เหมือนกันสักหลังด้วยนะเพราะตอนทำอ่ะคุณพ่อเขาค่อยๆทำแล้วก็เอ๊ะปรับตรงนี้ดีกว่าปรับตรงนู้นดีกว่าปรับตรงนี้เขาทำมาเรื่อยๆทำเอง
อืม แต่งไม่เหมือนกันใช่
แต่งไม่เหมือนกันจริงวัสดุก็ยังไม่ค่อยเหมือนกันเลยเอาก็ต่างกันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่อยๆปรับมา
ครับ เออโซนนี้เป็นอะไรครับ
ตรงนี้มันจะเป็นห้องจัดเลี้ยงเล็กห้องประชุมเล็กค่ะก็เอาไว้แบบลูกค้าเขาจะมีจองกรุ๊ปทานข้าวอย่างเงี้ยพอยิ่งใกล้ๆปลายปีก็จะมีเลี้ยงสัมมนาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีคาราโอเกะให้
อืม
ประมาณนี้ค่ะเป็นห้องแอร์เล็ก
ครับ
ค่ะ <laughs>
จุดเริ่มต้นอะไรที่
เริ่มต้นเหรอคะ
ใช่
เริ่มต้นเลยเหรอ เริ่มต้นคือตรงนี้คือคุณแม่เขาย้ายมาทำงานที่นี่อ่ะคือคุณแม่แฟน
ครับ อืม
เขาย้ายมาอยู่เป็นเพื่อนคุณยายเพราะว่าคุณตาเสียคุณตาที่เป็นต้นชื่อรัฐนาตานี่แหละค่ะ <laughs> ใช่ค่ะคุณตาเสียแล้วแม่เขาเลยมาอยู่เป็นเพื่อนยายเพราะยายแก่แล้ว
อ๋อเป็นนาของตาโอเค ครับ
พอย้ายมาอยู่เป็นเพื่อนยายปุ๊บที่เดิมตรงเนี้ยมันก็เป็นที่นา
อืม
ที่นาที่เราไม่ได้ทำนานะคะเขาก็ปลูกยูคาลิปตัสอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพอจะมาอยู่นี่มาสร้างบ้านนะมันไม่น่าอยู่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เลยจะมาทำเป็นสวนกันทำสวน
ครับ อืม อืม
ก็เริ่มแบบปรับที่ขุดบ่อเพื่อให้มันมีแหล่งน้ำก็ขุดนี่ <laughs> ขุดนี่มาถมตรงนี้ทำตรงนู้นตรงนั้นเอาคุณอามาอยู่เป็นเพื่อนกันในหลังนี้
อืม
ได้มาสร้างหลังนี้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน
พี่ก็พักอยู่หลังนี้นะครับ
ได้อยู่ตรงนี้แหละค่ะข้างๆนี่แหละค่ะ
อ๋อ ที่พักมันก็มีน้ำล้อมรอบก็แบบบรรยากาศแบบ
คือมันเป็นความไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ความไม่ได้ตั้งใจคือมันได้สองอย่างแบบโดยบังเอิญพอดีเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้เดิมมันเป็นที่นาค่ะลองมองไปข้างหลังอ่ะมันเป็นหลุมลงไปแล้วโหถ้าเราจะมาสร้างเป็นบ้านหรือเป็นอะไรอ่ะแล้วมันต้องถมอ่ะถุงใหญ่ขนาดนี้เราก็จะถมไม่ไหว
อืม ใช่ใช่ อืม อ่า ใช่
ทีนี้ประกอบกับที่บอกเดิมอ่ะมันปลูกยูคาลิปตัส
ครับ
ต้นยูคารู้สึกจะอยู่ ประมาณแบบ ที่เห็นเป็นลานนั่นนะคะถัดลงไปกับที่พักเป็นตรงนั้นทั้งทุ่งเลย
ครับ อืม
คราวนี้พอเราตัดยูคาหรือรากมันทิ้งอ่ะดินมันหายไปหมดเลยมันกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ <laughs> เป็นเหมือนบ่อ
อื ม อย่างนี้ก็ต้องถมไหมครับหรือว่าขุดสระถมเอา
ลึกกว่าทุ่งนา ใช่จริงๆมันก็คือต้องถมเพื่อถ้าเราจะได้สร้างอะไรก็เลย
ครับ
ออกแบบกันว่าเขาจะทำยังไงไปดูแบบโครงการในพระราชดำริมา
อืม
สองสามที่เขาก็บอกว่าให้ป้านคูทำเป็นร่องสวน เหมือนแถวภาคกลางที่เป็นแบบแถวราชบุรี นครปฐมที่เขาทำเยอะๆอะค่ะ
ครับอืม
ก็เลยแบบได้ไอเดียมาก็เลยมาป้านคูกันก็เลยป้านออกไปไง <laughs> แล้วก็ทำเป็นร่อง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 ซอยไว้เพื่อที่จะแบบให้ยังเหลือที่เพื่อเดิมจะปลูกต้นไม้
ครับ
ปลูกต้นไม้แล้วก็มีร่องล้อมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปลูกทำสวนกันเนี่ยแหละค่ะเดิมมาปลูกทุกอย่าง ปลูกผลไม้ทุกชนิดที่อยากกิน
ครับ
ลองปลูกทุเรียนลองปลูกละมุดมังคุดสารพัดมันก็ไม่รอดเหลือรอดแต่มะม่วงมันหนองแซงเนี่ยแหละ <laughs> แต่ที่นี่มะม่วงประจำอำเภอเป็นมะม่วงมันหนองแซง
อืม
พอเริ่มปลูกแล้วมันรอดเฮ้ยก็เลย สงสัย เราจะได้มะม่วงนี่แหละเราก็เลยเริ่มลงมะม่วงทั้งสวนเลยแต่ลงแรกๆมันก็ตายเหมือนกันค่ะเพราะมันแดดมันร้อนจัดที่นี่เหมือนถ้ามาตอนกลางวันมันร้อน
ครับ
ต้นไม้เดิมคือไม่มีเลยนะคะตรงนี้มันไม่มีต้นไม้สักต้นเดียวเลย เราก็เลย พอไปดูโครงการมาเขาบอกว่าให้ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงต้นเล็กเพราะกล้วยมันโตเร็วแล้วมันก็ได้ร่มแล้วพวกนี้ก็ค่อยๆแล้วมันก็ทำให้ดินมันอุ้มน้ำแล้วก็ทำตามทำมาหมดเลยทำตามเกษตรทฤษฎีในหลวงหมดเลย
อืม ครับอืม
เดิมตรงนี้ก็เป็นแปลงผักแปลงอะไรหมดเลยถ้าไปดูจะมีลงรูปแบบเดิมๆสมัยเราเข้ามาทำแรกๆไว้อยู่แบบอยากทำฟาร์มกุ้งอยากเลี้ยงกุ้งเขาฮิตอะไรกันช่วงนึง crayfish ก็ทำตามเขาไอ้ตรงบ่อตรงนั้นก็ขุดเป็นบ่อกุ้งอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเลี้ยงเสร็จแล้วก็ไม่กล้ากินมันก็ปล่อย <laughs> ก็ไม่ได้กิน ก็เลยทีนี้ พี่สาวเขาเรียนจบพอดีจะมาทำเปิด คลินิกที่นี่ก็เลย
ครับ
พอเปิดคลินิกอยู่ในตัวเมือง ก็เลยอยากมีที่มาพักผ่อนก็เลยสร้างก็เลยให้คุณพ่อว่าเฮ้ยทำบ้านพักเล็กๆให้สักหลังสิ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาจะมีไอ้เนี่ยค่ะหลังตรงเนี้ยเป็นบ้านพี่สาวเป็นบ้านแรกเป็นบ้านแบบ feel แบบบ้านตากอากาศมานอนเล่นวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะหรือวันหยุดอะไรเงี้ย ก็เลยทำพอทำเสร็จแล้ว เราเลยเห็นวิวว่าเฮ้ยมันสวยว่ะตรงนี้มันทำไมมันมีวิวแบบนี้เพราะว่า เดิมคือค่ำแล้วก็นอนไม่เคย
ครับอืม
สังเกตพระอาทิตย์หรือวิวอะไรทั้งนั้นพอมืดก็เข้าบ้านแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเริ่มมาทำตรงเนี้ยเราเลยมาเห็นกันว่าเอ้ยมุมนี้มันพระอาทิตย์ตกนี่หว่า มันเดี๋ยวเราไปดูมันจะพาโนรามาประมาณนึงแบบสวยเลยอ่ะ
อืม ครับเห็นแล้วครับตรงนี้ใช่
<laughs> ก็เลย พอมันได้วิวปุ๊บ พอดี ทุกคนชอบวิว ก็เลยเฮ้ยมันสวยนี่หว่าก็นัดกันปาร์ตี้ปีใหม่อะไรไปเรื่อย เริ่มแบบมามัน work แบบกางเต็นท์ได้นอนได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบงั้นก็เราก็สร้างเพิ่มปะเผื่อแบบญาติมา
อืม อืม
จะได้มาพัก
แล้วทำไมต้องเป็น
เริ่มอย่างนี้เลย
สไตล์แบบ
อ๋อจริงๆพี่สาวเขาชอบอะไรทุกอย่างที่เป็นแบบแนวแบบยุโรป
ออกแนวอังกฤษ อืม อืม
แต่เขาไม่ได้ชอบแบบมินิมอลกุ๊กกิ๊กเขาจะชอบ dark dark นิดนึงจะชอบแบบเยอรมันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ชอบสวิตอะไรเงี้ยพอดีเราได้บ้านหลังเนี้ยก็ไปดูแบบปรับมาวัสดุที่มีเริ่มเป็นไม้ไทยมันเลยสีเข้มๆหน่อย
อืมใช่ นึกว่าอยู่แบบเขาใหญ่หรือต่างประเทศอะไรเงี้ย
ก็เลย <laughs> แล้วพวกต้นไม้อะไรคือถ้าดูตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ feel ต่างประเทศหมดแล้วพี่เขาจะชอบดำๆก็จะมีก้อนหินสีดำก้อนนั้น
ครับเป็นพวก อืม
ที่เป็นโต๊ะแล้วก็พวกไอตัวตุ๊กตาต่างๆก็สั่งทำสีดำมาหมด
ครับอืม
<laughs> เลยทำมาแรกๆก็คือดำเลยแต่ว่าพอตอนปรับมาเปลี่ยนมาเปิดอันเนี้ยเราก็เลยอยู่ช่วงนั้นแบบโทนมูจิกำลังมาแล้วก็อยากปรับ
อืม
mood ให้ข้างในมันเป็นขาวๆก็เลยจะเห็นต่างหน่อยนึง แล้วพอขาวมันก็ได้ขาวเพื่อนๆตามกันมาเล็กน้อยให้มันดูไม่เบื่อ
ครับ ช่วงนี้ก็คนเข้าพักเยอะใช่ไหมครับ
ก็ช่วงนี้ค่ะก็กลับมาแล้วดีหน่อย
จากที่คลิป
ใช่ค่ะใช่ใช่ช่วงนั้นช่วงที่ลูกค้ามารีวิว
ใน TikTok อืม
TikTok เนี่ย ยังเงียบอยู่เลยแบบจะมีคนแต่เสาร์วันเสาร์เราจะคนเยอะทุกเสาร์อยู่แล้วแต่วันธรรมดาเราก็แบบมีบ้างไม่มีบ้างแต่พอมาช่วงนี้จริงๆปกติอะช่วงนี้ของทุกปีอะมันจะเป็น high season อยู่แล้วค่ะคนก็จะแบบพักผ่อนเยอะ
ครับ อืม
ใช่ปิดเทอม ปิดเทอมมันพอดีมันได้จังหวะปิดเทอมงานบุญเมื่อก่อนเราได้ลูกค้าแบบนี้ค่ะ
อืมใช่ใช่
แบบ คนที่นี่ไปทำงานที่อื่นกลับมาทำบุญหาที่พัก
อืม
เป็นสาเหตุที่เฮ้ยสี่หลังไม่พอตอนแรกเราจะให้ญาติเรามาพักแค่ช่วงเทศกาลญาติปรากฏว่าญาติยังไม่ได้มาพักเลยค่ะ <laughs> เต็มตลอด
เต็ม <laughs> มาเทศกาลก็เต็ม
ใช่ คือต้องแบบบุ๊กปิดไว้ให้เขาถึงจะได้มานี่ก็จองกันไว้อยู่ปีใหม่นี่แหละที่ไม่ได้เปิด
อืม ปีแรกก็สี่หลังนะครับ
ปีแรกมีสีหลังใช่ค่ะ
ปีที่สองเพิ่มอีกสี่หรือว่า
เพิ่มอีก3
เพิ่มอีกสาม
ตรงนี้เป็น7
อ่าแล้วก็
พอเป็น7ก็ยังไม่พอ
เพิ่มอีกห้า
ก็เลยอ้าวยังเพิ่มอีก3ก็เลยเป็น10 ตอนนี้เป็น10
อ๋อ อ๋อไม่ใช่12นะครับ
ตอนนี้มี10ค่ะทั้งหมด 10 10ก็
อ๋อสิบ
<laughs> ยังไม่พอ ก็ยังทำหลังเล็กๆอีกสักหน่อยอาจจะมีแบบ มี ลูกค้าอยากอยู่แบบ long stay ก็จะทำแบบ feel แบบ Airbnb นิดๆแต่ว่า
อืม
แต่ลองดูกำลังดูอยู่ว่าจะทำยังไงแต่คงค่อยๆอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ววันธรรมดาเท่านี้ก็พอแล้วก็ด้วย cap เด็กๆเราก็เท่านี้กำลังดี คือถ้าเยอะกว่านี้มันน่าจะต้องมีอะไรขึ้นมาอีกชุดหนึ่งแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันเป็น feel ธุรกิจขนาดนั้น
แบบบ้านๆดีกว่าเนอะ
ใช่ค่ะพี่จริงๆอ่ะพี่ตั้งใจพี่บอกลูกค้าหลายคนมากเลย พี่ทำที่เนี่ยแบบตั้งใจทำเป็นโฮมสเตย์เพราะว่า เราแบบพยายามทำทุกอย่างให้มันแบบ บ้านที่สุดแต่ว่าปรากฏว่าเฮ้ยเป็นเหตุผลที่ไอ้สามหลังที่ทำเพิ่มอ่ะมันต้องเปลี่ยน mood ไปเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขามีคนถามหา
อ่า
ลักษณะประมาณนี้มาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอ่ะงั้นลองทำดูสิว่าเออให้มันมีไว้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเดิมก็คือ original เลยคือสี่หลังนี่แหละจะเป็นบ้านไม้เป็นบ้านสวนมันก็เลยจะดูแบบห้องน้ำก็เท่านั้นบ้านก็เท่านั้นเราก็ทำเป็นมีระเบียงให้มันแบบ feel มาพักผ่อนอะไรเงี้ย
ฟิลได้บรรยากาศได้เลยครับใช่
<laughs> จริงๆอ่ะมีเรือให้พายด้วยนะแต่ว่าถ้าเรือมันถล่มมันก็เลยแบบว่า
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวรอแก้ก่อน ไม่แบบอยากพายเรือก็ได้แต่มันถ้าเอาลงแล้วมันขึ้นยากเลยก็เลยยังไม่ได้ให้ลูกค้าพาย
ครับ
เป็นเรือพายในร่องสวนมันก็แบบพายวนๆได้
โอเคครับเดี๋ยว
<laughs>
ทานอาหารกันไม่แน่ใจว่า
ใช่ค่ะได้สั่งข้าวไว้หรือยัง
สั่งชาบูไปแล้วครับ
อ๋อค่ะจริงๆลองสั่งอาหารอย่างอื่นก็ได้นะคะเพราะว่าอาหารที่นี่
ครับสั่ง
สูตรอะไรเงี้ยก็ทำเองหมด
อืม
ไม่จะคือแบบว่า พี่กับคุณพ่อเป็นคนชอบทำอาหาร ก็เลยแล้วมาอยู่อำเภอนี้ตอนแรกปรับตัวไม่ค่อยได้เพราะว่าไม่ได้อยู่นี่ตั้งแต่แรก
ตอนแรกอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อื่นกันนะพี่ทำงานที่โคราชคุณพ่อคุณแม่ก่อนย้ายมาเนี่ยอยู่อำเภอพระพุทธบาท
อืม
แล้วที่เนี่ยเดิมมีแต่ยายมีแต่ตาอยู่
อืม
แล้วคราวนี้ก็เลยพอแม่มาดูยายก็ไล่ไล่ไล่ตามกันมาแฟนพี่ก็ยังทำงานที่โคราชอยู่พี่ก็มาดูตรงนี้เพราะว่า
ไม่ไกลเท่าไหร่โคราชสระบุรีก็ไปโคราชแล้ว
ใช่ใช่ก็พอแบบไปไปมามาได้ นี่ก็เนี่ยพี่ก็กลับเพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
อ๋อ
<laughs> ใช่ก็จะกลับทุกอาทิตย์อยู่นู้นก็ยังมีบ้านมีหมามีแมวอะไรให้ดูแลอยู่
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ